ความเชื่อและความศรัทธา ต่อองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สวดอย่างไร บูชาอย่างไร ให้รวยให้เฮงให้สมใจปรารถนา ขอเชิญทุกท่านไปรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง BSS POS Thailand ของเรานะครับ ช่องที่มีธรรมะความรู้และสาระดีๆมาฝากทุกๆท่าน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือคำหนึ่งคำใดที่ได้กล่าวผิดพลาดพลั้งไป กระผมต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับเนื้อหาในวันนี้ ผมขอเชิญชวนทุกท่าน ได้โปรดกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ พระคาถาบทนี้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งแต่โบราณกาลท่านกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หนึ่งผู้ใด มันสวดบทพระคาถานี้เป็นประจำจะทำให้เทวดารักเทวดาเมตตา จะคิดจะทำอะไรก็จะประสบแต่ความสำเร็จความเจริญแต่หากผู้สวดสามารถรักษาศีลห้าไว้ได้ด้วยแล้ว บทพระคาถาบทนี้ก็จะมีพลังหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผมจะพาทุกท่าน มาเริ่มสวดบทพระคาถาบทนี้ แต่ก่อนอื่น ผมขอให้ทุกๆท่านตั้งจิตให้สงบ ทำสมาธิ แล้วเรามาเริ่มสวดกันเลยครับ ข้าพเจ้า ขออาราธนาบารมี30ทัศ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จนิพพานไปแล้ว มากยิ่งกว่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่ ด้วยเดชะพระพุทธานุภาพพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพพระบารมีพระโพธิสัตว์ พระปัจเจกโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันต์ทั้งหลายและพระบารมีขององค์พระสมณโคดมบรมครูอีกทั้งองค์เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลขอท่านทั้งหลายได้โปรดส่งพลังมาประสิทธิยังตัวข้าพเจ้าเพื่อให้การสวดพระคาถาบทนี้มีความสำเร็จ และศักดิ์สิทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุสาธุ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ระหินะภูมาสีพระสตินิรันตรัง ราภสุขังพระวันตุเม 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 ระหินะภูมาสีพระสตินิรันตรังราภสุขังพระวันตุเม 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 ระหินะภูมาสีพระสตินิรันตรัง ราพะสุขัง พระวันตุเม ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย อีกทั้งองค์เทพเทวดา ทั่วทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ได้โปรดเสด็จมาเป็นประธานในการขอพรในครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด และที่อยู่ของท่าน ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อท้าวหิรัญพนาสูร ขอท่านท้าวหิรัญพนาสูรได้โปรดประทานพรอันประเสริฐ ให้บังเกิดความสุขความเจริญ ให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ขอให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง อีกทั้งโรคระบาดทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลนี้ อย่าได้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอพรทั้งหลาย จงสำเร็จและศักดิ์สิทธิ์เป็นจริงทุกประการเทอญ สาธุ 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 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ